หนึ่งในอาชีพที่บ่งบอกถึงความเป็นคนไทย คงไม่มีใครปฏิเสธได้ถึงอาชีพเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวหล่อเลี้ยงปากท้องคนทั้งประเทศและเศรษฐกิจของชาติมาช้านาน ประเทศไทยของเรามีการปลูกข้าวเพื่อบริโภคภายในประเทศ และส่งออกเพื่อการจัดจำหน่ายไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกมากมายในแต่ละปี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นอกจากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้ว กรมการข้าวถือเป็นอีกหนึ่งในกลไกของภาครัฐ ที่จะต้องมีส่วนร่วมสนับสนุน และขับเคลื่อนไปกับเหล่าบรรดาชาวนาไทย เพื่อช่วยกันยกระดับให้เกิดความยั่งยืนในด้านต่างๆ อันเป็นประโยชน์สูงสุดกับผลผลิตของข้าวในประเทศไทย และหากมองถึงภารกิจของกรมการข้าวในปัจจุบัน สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่าการเพิ่มผลผลิตในด้านการปลูกข้าวให้กับชาวนาไทยแล้ว การทำให้ผลผลิตข้าวมีคุณภาพในทุกๆด้านก่อนถึงมือผู้บริโภค ยังคงเป็นภารกิจที่แสนท้าทายไม่แพ้กัน และการขับเคลื่อนให้ข้าวเป็นผลผลิตที่ยั่งยืนด้านอาหารของคนไทยและคนทั่วโลก คือการผลักดันผลผลิตข้าวสู่อาหารปลอดภัยและได้มาตรฐานแห่งอนาคต ยังคงเป็นเป้าหมายที่แสนท้าทายของกรมการข้าวในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
นะคะวันนี้ก็กรมการข้าวนะคะก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะคะอดีตกำนัน
ครับ ครับ ธงชัย
ธงชัยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ
ถูกต้องครับ
ส่งเสริมนะการผลิตข้าวอินทรีย์
ครับ ครับผม
นะคะซึ่งเราก็อะไรส่งเสริมมานะคะจนปีสุดท้ายของระยะที่หนึ่งแล้ว
ครับผม
นะคะอันนี้ก็เป็น เหตุผลหนึ่งเนาะวันนี้ที่เราอยากมาเยี่ยมนะคะอย่างที่บอกนะว่าการผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยกรมการข้าวก็มีการส่งเสริม
ครับ ครับครับ ถูกต้อง
ให้เกษตรกรนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการล้านไร่แล้วเนาะแล้วก็
ครับผม
ผลิตได้มาตรฐานแปดแสนไร่แล้ว
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยม
ครับผม
นะคะตรงนี้ที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้เนี่ยกำนันก็ได้เข้ามาร่วมโครงการแล้วนะคะแล้วก็จบโครงการแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เห็นผลดี
ครับ
นะเห็นผลดีของการเข้าร่วมโครงการข้าวอินทรีย์
ครับ ถูกต้อง
อย่างอย่างแรกเนี่ยก็คือดีต่อสุขภาพ
ถูกต้องฮะ
นะคะดีต่อสิ่งแวดล้อมของพวกเราที่เราอยู่ๆกันเนี่ยค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ดีต่อผู้บริโภค
ถูกต้อง
อันนี้ก็อยากให้ผู้บริโภคกันนะที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยค่ะก็อยากจะให้สนับสนุน
ครับ
ชาวนาที่ทำข้าวอินทรีย์ค่ะตรงส่วนนี้นะคะเพื่อที่จะให้เขามีตลาดขายแล้วเนี่ยเนาะก็จะทำให้ผู้ผลิตนะคะที่ตั้งใจผลิตข้าวที่มีความปลอดภัย
ครับ ครับ ครับ
นะไม่ใช่สารเคมีอะไรในการผลิตรักษาสิ่งแวดล้อมตรงส่วนนี้ค่ะ
ถูก ครับผม
นะคะตรงส่วนนี้ก็อยากให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอยากให้รักษา
ถูก
เนาะในเมื่อภาครัฐมาส่งเสริมแล้วเนี่ยก็อยากให้ยังคง
คงอยู่ตลอดไป
ความเป็นอินทรีย์เนาะในเมื่อลงทุนมาแล้วเนี่ยการที่จะเป็นอินทรีย์เนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะโดยเฉพาะที่เข้าร่วมโครงการมันต้องใช้เวลาตั้งสามปีนะอยากให้ผู้ชมเห็นนะคะว่าการทำข้าวอินทรีย์เนี่ยไม่ได้ง่ายๆ
ครับผม ใช่ ครับผม ใช่ ถูก
นะคะจะต้องมีการผลิตที่ไม่ใช้สารเคมีเลยและต้องใช้เวลา
ครับ
และซึ่งเข้าโครงการของกรมการข้าวเนี่ยก็คือใช้เวลาสามปีกว่าจะได้ มาตรฐานอินทรีย์นะในแปลงตรงส่วนนั้นนะคะ ค่ะกรมการข้าวเนี่ยนั้นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็อยากจะส่งเสริมให้มีการผลิตข้าวปลอดภัยนะคะโดยเฉพาะเรื่องข้าวอินทรีย์นะคะเราก็ได้ทำโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีโครงการข้าวอินทรีย์เนี่ยเกือบ แปดแสน ไร่ที่ได้รับรองมาตรฐานอินทรีย์นะคะที่ถูกต้องนะในแปลงนานะคะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญว่าอยากให้เกษตรกรนะคะที่เขาผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยนะมีกำลังใจในการที่จะรักษาเพราะการผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยนอกจากความปลอดภัยต่อพวกเราที่ผู้บริโภคแล้วเนี่ยยังเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะรวมทั้งชาวนานะคะที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็มีความปลอดภัยในในในชีวิตของเขานะอย่างที่บอกว่าปกตินะคะที่เราใช้สารเคมีอะไรทั่วไปเนี่ยเพราะงั้นโครงการอินทรีย์ล้านไร่ก็ดำเนินการมาจนจบระยะที่หนึ่งแล้วนะก็ยังอยากให้นะคะผู้บริโภคนะให้กำลังใจนะชาวนาที่ผลิตข้าวอินทรีย์ซึ่งต้องใช้เวลาเกือบ สองถึงสาม ปีนะคะในการที่จะเป็นข้าวอินทรีย์ผู้ที่เข้าร่วมโครงการอินทรีย์ล้านไร่เนี่ยยังรักษานะยังรักษาความเป็นอินทรีย์ที่เข้าร่วมโครงการแล้วเพราะถ้าเกิดในระยะยาวๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าข้าวอินทรีย์ถ้าเรามีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วเนี่ยผลผลิตของข้าวอินทรีย์เนี่ยค่ะมันก็จะเกือบเทียบเคียงได้กับข้าวที่เราใช้สารเคมีทั่วๆไปอะค่ะตรงส่วนนั้นค่ะแล้วตอนนี้เราก็มีโครงการเนาะที่เราอยากจะให้เป็นโครงการข้าวสารปลอดภัยที่เราไปทำกับตลาดไทยหรือมีหลายๆช่องทางตรงส่วนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นกรมการข้าวนอกจากที่มาจะส่งเสริมแล้วเนี่ยเราก็จะอยากจะประชาสัมพันธ์ซึ่งวันนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งนะคะที่อยากให้ทางผู้บริโภคก็ทราบนะว่าการผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยมีความเอาใจใส่เนาะมีเอาใจใส่ทั้งคนผลิตทั้งคนสิ่งแวดล้อมตรงส่วนนี้ค่ะตรงส่วนนั้นนะคะเพราะงั้นก็อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยสนับสนุนตอนนี้เราก็มี Facebook กันนะคะที่กรมการข้าวทำอยู่นะคะก็มี Facebook ของกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวหรือของกรมการข้าวที่เราพยายามที่จะรวบรวมเกษตรกรนะคะที่ผลิตข้าวแล้วก็มีข้าวสารเพราะว่าอย่างที่บอกอะการผลิตข้าวสารเนี่ยมันก็มีช่องทางการจำหน่ายของเกษตรกรหลายช่องทางนะอาจจะอาจจะท่านเขาอาจจะขายข้าวเปลือกนะคะไปให้โรงสีนะคะซึ่งโรงสีเนี่ยเราก็มีโครงการเชื่อมโยงตลาดนะคะที่มีผู้ประกอบการเนี่ยที่เขาสนับสนุนการผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยเข้ามารับซื้อกับกลุ่มที่เราผลิตอยู่นะคะตรงส่วนนั้นนะคะเพราะนั้นก็คือช่องทางหนึ่งที่ขายข้าวเปลือกที่เกษตรกรขายนะคะด้านที่ช่องอันอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยเราก็จะรวบรวมนะคะเกษตรกรนะคะที่สามารถที่จะผลิตข้าวสารเองนะคะที่ได้มาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งเราก็พยายามที่จะรวบรวมแล้วก็พยายามที่จะร่วมมือกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะอย่างเฉพาะตอนนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกับไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์ในการที่จะทำโครงการร่วมกันกับกรมการข้าวคราวนี้ในส่วนของกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวนะคะกรมการข้าวเนี่ยค่ะเราก็จะทำอันที่หนึ่งก็คือเรื่องผลิตนะคะเรื่องผลิตนี้เราก็คงจะต้องดูแลนะแล้วก็ส่งเสริมการผลิตข้าวที่ปลอดภัยทั้งสองรูปแบบนอกจากจะเป็นข้าวอินทรีย์แล้วเราก็ยังมีข้าวปลอดภัยอีกแบบหนึ่งนะเรียกว่าข้าว จี เอ พี นะที่มีการใช้สารเคมีแต่ปลอดภัยนะแต่ว่าอินทรีย์นี่คือไม่ใช้อะไรเลย ไม่ใช่สารเคมีทุกชนิดเลยตรงส่วนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังจะส่งเสริมการผลิตข้าวปลอดภัยนะคะ ตรงส่วนนั้น แต่เราจะทำงานเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มเกษตรกร เป็นวิสาหกิจชุมชน เป็นสหกรณ์เป็นเครือข่ายนะคะ ตรงส่วนนั้นพอเราทำเรื่องการผลิตแล้วก็จะมีการตรวจรับรองมาตรฐานให้นะคะ ตรงส่วนนั้น จนมาถึงปลายน้ำนะคะเราก็จะมีการส่งเสริมเรื่องประชาสัมพันธ์ เรื่องทำเรื่องตลาดนะคะตรงส่วนนั้นซึ่งเราก็พยายามที่จะทำอยู่ในส่วนของกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรงส่วนนั้นนะคะค่ะก็อยากฝากนะคะคนดูนะคะแล้วก็ผู้บริโภคทุกท่านนะคะอยากให้สนับสนุนชาวนานะคะแล้วปีนี้นี่เรายิ่งเราทราบอยู่ว่าราคาข้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะตรงส่วนนั้นถ้าท่านมีโอกาสสนับสนุนนะคะการผลิตข้าวของชาวนา โดยเฉพาะการผลิตข้าวของชาวนาที่ตั้งใจผลิตนะคะทั้งระบบเรื่องความปลอดภัยนะหรือว่ารักษาสิ่งแวดล้อมในส่วนนั้นค่ะอยากให้ผู้บริโภคช่วยกันสนับสนุนนะคะบริโภคข้าวอินทรีย์ให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือทั้งชาวนานะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมของพวกเราอะค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับรายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ที่ฟ้าใสอาสาพาไปหาเรื่องราวมามอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน แล้ววันนี้รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ก็ได้หมดเวลาลงไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ ทุกคนสามารถพูดคุยกับฟ้าใสและติดตามรายการย้อนหลังได้ในทาง Facebook Fanpage อาสาหาเรื่องน่ารู้ เราจะพบกันทุกวันศุกร์ทางททบห้า เอช ดี แล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย